สลามครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่เทพานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวฝั่งนู้นนะครับ ว่าชาวบ้านฝั่งนู้นเขามีวิถีชีวิต และทำอาชีพอะไรบ้างนะครับ ไปรอติดตามชมได้นะครับ โอเคครับสลามครับทุกคน ตอนนี้ผมถึงที่หมู่บ้านสเบแกนะครับ ผมอยู่นามัสยิด มัสยิดสเบแกนะครับ ดูครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดสะบะแกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหาดสะบะแกนะครับ ว่าสวยมากแค่ไหนนะครับ ไปรอติดตามชมนะครับ เอาครับ ผมถึงหาดสะบะแกแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะพาทุกคนไปดูหาดสะบะแกว่าสวยมากแค่ไหนนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่เทพานะครับ ผมไม่เคยมาที่นี่เลยครับ ครั้งแรกของผมนะครับ นี่ครับ หาดสะบะแกนะครับ นี่ครับ ทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นเขื่อนนะครับ ที่ชาวบ้านและก็ผู้คนที่มาตกปลานะครับ ฝั่งนี้นะครับ หน้าเขื่อนนะครับ เขื่อนสะบะแกนะครับ นี่ครับ อันนี้ชายหาดนะครับชายหาดสะบะแกนะครับ สวยมากครับ บรรยากาศแถวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมจะพาไป ดูอีกที่หนึ่งนะครับครับผมถึงหน้าหน้าเขื่อนแล้วนะครับ ที่ผม ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับหน้าเขื่อนนะครับ หน้าเขื่อน ที่ชาวบ้านมาตกปลานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศหน้าเขื่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยมากนะครับทุกคน ตรงนี้ตรงที่ผมอยู่นะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านสเบอร์เกนะครับ อ๋อนี่ปลาอะไรนะครับนี่ นี่ครับปลาครับ เขาเรียกว่า ปลาปลากระเป้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าจะตายแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยเราดูบรรยากาศนะครับ เอาครับนี่ผมอยู่ที่ชาวบ้านตกตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะถามชาวบ้านว่า ได้กี่ตัวแล้วนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ จ้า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 เอาแบบตั้งมัน
สวัสดีครับแม่
โอเค
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ครับ
ไม่ได้เลยวันนี้
ไม่ได้เลยครับ มากี่โมงนะ
มาจาก มาประมาณเก้าโมง
เก้าโมง ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นะ
มือถือโตมาเลยเรามามัน
โอเคโอเค
โอเคครับ
เอามาใส่คุก
เขาบอกว่ามาเก้าโมงยังไม่ได้สักตัวเลยครับ วันนี้ อันนี้เขาใช้ทำอะไรครับ เนี่ย ออกซิเจนใช่ไหมครับ อ๋อเขาต้องใช้ออกซิเจนด้วยนะ
แล้วกุ้งตาย
อ๋ออ๋อเหยื่อกุ้งใช่ไหมครับ ขอดูปลาที่ได้ได้ไหมครับ นี่ครับทุกคน มาดู ปลาที่พี่เขาได้นะครับ โอ้เยอะนะ ปลาอะไรเขาเรียกพี่
ปลาเก๋าปลาเก๋า
ปลาเก๋า
อืม
อืม เยอะนะครับวันนี้สี่ตัวนะครับนะ แล้ว กินหรือว่าขาย
กินกินกิน
กินใช่ไหมครับ มาเก้าโมงได้สี่ตัว ได้แล้วนะครับนะ
อืม
แล้วพี่มาจากไหนนะครับ
นู่นคนหมาก
โคกโคกหมาก
คนหมาก
โอ้นู่นฝั่งนู่นใช่ไหม
ทางไปนาทวี
โอ้ มาคนเดียวใช่ไหม ผมจะกำลังจะกลับไปที่หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านคลองประดูนะครับ เขาเรียกว่าหมู่บ้านสเบอร์เกนะครับ ผมจะไปถาม ชาวบ้านแถวนี้เขา มีอาชีพอะไรบ้างและก็ ทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับเอาครับทุกคน วันตอนนี้ผมอยู่ที่ ในหมู่บ้าน คลองประดูนะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านสเบอร์เกนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูเขาสร้างเรือ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ทางขึ้น เรือนะครับที่เขากำลังสร้างนะครับ เนี่ย Assalamualaikum eh.
Salam.
Ni dua apa pau na ben?
Buat pau.
Oh. Pau gapo panggil bebek ni besar ni?
Pau. Mutu mutu.
Mutu dah.
Hmm.
Lepas tu eh lama dah nak buat ni.
Dua dua tahun lebih dah.
Dua tahun dah. Lepas tu ni duk duk buat apa ni? Latah ni.
Buat tak ni katuk dinding.
Oh, dinding dah.
Hmm. Katuk ni tirih masuk air.
Oh. Pau apa hok apa beki ke bek dah?
Beki beki.
Beki dah.
Ya.
Tok apa sok apa? Tok teng mula lah.
Tok teng.
Oh. Pau ni dia bakar kayu ke apa eh song mak? Song mak.
Cengar cengar.
Cengar dah. Kok anu tu yo boleh kayu cengar eh?
Kalau tak ada ya.
Tak ada dah.
Dia tak teng sama air.
Hmm. Tak teng air kok kayu dah.
Ya.
Pakai cengar lah kok dah.
Ya.
Besar kok bau dah.
Besar.
Hmm. Ni tengok dah. ดูบรรยากาศ บนเรือนะครับที่เขากำลังสร้างนะครับ เนี่ย Lepas tu gapo pau ni ada lagi hok besar dah ni.
Ada.
Ada dah.
Ni tak besar mana.
Oh. Tak besar lagi.
Gini.
Ya.
Ada lagi hak besar dah ni lah.
Besar dah.
Oh. Hak ni, hak ni, ngah ngah ni.
Oh, besar tu.
Besar ni ke dah? Oh ni. อันนี้ อันนี้ใหญ่กว่าเรือนี้อีกนะครับ ทุกคน เขากำลังสร้างนะครับนี่ครับ Yo tubik gapo buka gapo eh?
Tak ketai.
Ketai ni. Ketai aja.
Ya.
Oh, lepas tu ikan ikan ada dia.
Ada.
Tu okey, masih beres.
Ya, ya.
เอาครับทุกคนผมจะลงใต้ท้องเรือนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ากว้าง นี่ครับ ใต้ท้องเรือนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับบรรยากาศ กว้างนะครับ เขาสร้างนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับทุกคนมาดูไม้ที่เขาสร้างเรือนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่าไม้ ภาษาไทยเขาเรียก ตะเกียงตะเกียงใช่ไหมครับ โอ้ไม้ตะเกียงนะครับ